ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถขุดเล็กสภาพดีเก่าญี่ปุ่นนะครับสามารถมาดูได้ที่ร้านบริษัท CNPTractor จำกัดนะครับผมร้านจะตั้งอยู่ที่ถนนบางนาตราดกม 23 นะครับตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถ contact ทางร้านมาแล้วก็ขอรายละเอียดของรถได้นะครับ แล้วก็ทางร้านจะส่งไปทางอินเทอร์เน็ตพวกนี้นะครับผม
รถขุดโคมัสึ PC 25-1 control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 265,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-7 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 275,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-7 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 235,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-7 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-6 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 195,000 บาท รถขุดโคเบนโก SK 24 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2.5 ตัน ราคา 225,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 15-3 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 235,000 บาท รถขุดยันมา B22-1 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 225,000 บาท รถขุด IHI 357 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 3.5 ตัน ราคา 275,000 บาท รถขุด Caterpillar 302 CSR ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดคูโบต้า K-030 ปั๊มนิ้ว control สั้น แท็กยาง น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 285,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-7 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดฮิตาชิ EX33U ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กเหล็ก น้ำหนัก 3.5 ตัน ราคา 275,000 บาท รถขุดโคเบนโก SK 025 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 2.5 ตัน ราคา 265,000 บาท รถขุดยันมา VIO 15 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 270,000 บาท รถขุดโคเบนโก SK 20 SR ปั๊มนิ้ว control สั้น แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 265,000 บาท รถขุดยันมา B22-1 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 225,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-3 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 175,000 บาท รถขุดฮิตาชิ EX 20 UR-2 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-7 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 285,000 บาท รถขุดโคเบนโก SK 24 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2.5 ตัน ราคา 225,000 บาท รถขุดคูโบต้า KS-021 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 185,000 บาท รถขุดนิสสัน N1 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 98,000 บาท รถขุดคูโบต้า KS-030 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 225,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-7 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดยันมา VIO 15 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 235,000 บาท รถขุดคูโบต้า KS-024 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2.5 ตัน ราคา 205,000 บาท รถขุดแคทเทอร์ปิลลา 302 CSR ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 295,000 บาท รถขุดมิตซูบิชิ MM20 SR control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 245,000 บาท รถขุดยันมา YB201 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 215,000 บาท รถขุดมิตซูบิชิ ME20 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 195,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 07-1 แท็กยาง น้ำหนัก 1 ตัน ราคา 165,000 บาท รถขุดฮานิก SB 150 แท็กยาง control น้ำมัน น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 175,000 บาท รถขุดมิตซูบิชิ ME08 แท็กยาง น้ำหนัก 0.8 ตัน ราคา 125,000 บาท รถขุดยันมา B17 แท็กยาง น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 195,000 บาท รถขุดโคเบนโก SK 007 แท็กยาง น้ำหนัก 0.7 ตัน ราคา 175,000 บาท รถขุดโคเบนโก SS1 แท็กยาง น้ำหนัก 0.3 ตัน ราคา 105,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 20-5 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 195,000 บาท รถขุดมิตซูบิชิ MS 020 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 185,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 12UU-2E ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-3 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 155,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-6 แท็กยาง น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 165,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 10-5 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 175,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 02-1 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 2 ตัน ราคา 138,000 บาท รถขุด IHI 30UJ control น้ำมัน แท็กยาง น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดฮานิ SB15 แท็กเหล็ก น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 185,000 บาท รถขุดนากาโน NB30 ปั๊มนิ้ว control น้ำมัน แท็กเหล็ก น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 255,000 บาท รถขุดโคมัสึ PC 12UU-1 แท็กยาง น้ำหนัก 1.5 ตัน ราคา 185,000 บาท รถขุดยันมา YB301 แท็กยาง น้ำหนัก 3 ตัน ราคา 195,000 บาท